สงครามไทยกับกัมพูชานั้นผมพูดมานานแล้วว่าไอ้ฮุนเซนสมเด็จจากนรกเนี่ยมันใจกล้ายังไงถึงมารบกับไทยแสดงว่ามันเตรียมการมาแล้วและคนที่อยู่เบื้องหลังการเตรียมการมันก็คือสหรัฐอเมริกาทั้งหมดนี้ทำเพื่อเป็นยุทธศาสตร์เพื่อปิดล้อมจีนก็ได้ยกระดับขึ้นอีกจากปิดล้อมมาเป็นการบีบให้ประเทศต่างๆตัดขาดจากจีนไอ้พญาละแวกกลับชาติมาเกิดใหม่ไอ้สมเด็จจากนรกไอ้ฮุนเซนแสดงท่าทีชัดเจนว่าเลือกข้างสหรัฐทิ้งจีนไปเรียบร้อยส่วนประเทศไทยมาวันนี้ไอ้ทรัมป์เพิ่งส่งใบแจ้งหนี้มาทวงถามแล้วว่าไทยจะยังคงเป็นพันธมิตรนอกนาโต้และเป็นสมาชิกของยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกไหมถ้าไม่ยอมกูก็จะไปตั้งฐานทัพในกัมพูชาแทนถ้าไทยอยู่กับสหรัฐเราก็ต้องตัดความสัมพันธ์กับจีนทั้งเศรษฐกิจและความมั่นคงไม่งั้นจะโดนทุบด้วยกำแพงภาษีเราจะอยู่อยู่ในจุดไหนวันนี้ไอ้เขมรมันเปิดเกมรุกใช้อเมริกามาบีบเราถ้าเรายอมมันก็เท่ากับยอมให้มันตั้งฐานทัพของมันที่พังงาแล้วทำให้เราเป็นศัตรูกับจีนท่านผู้ชมครับถ้าพิจารณาถึงสันดานและพฤติกรรมของอเมริกาที่มันไม่คบใครจริงจังชอดูนี่คุณจำคำพูดนี้ไว้นะคุณที่จะเป็นตัวการที่จะผลักดันให้ไทยไปยืนข้างจีนในที่สุดชอดูนิวจำเอาไว้แล้วมึงจะรู้ว่าวันหนึ่งอีกไม่นานไทยจะต้องตัดสินใจยืนข้างจีนอย่างแน่นอนจากการที่พวกมึงเข้ามาเสือกมากกันแบบนี้ด้วยความร่วมมือของไอ้พญาละแวกไอ้นรกจากนรกที่ชื่อสมเด็จฮุนเซน